สำหรับเราอาหารคือทุกสิ่ง และเราเชื่อว่าอาหารที่ดีจะนำคุณค่าที่ดีที่สุดสู่ทุกชีวิต เราเชื่อว่าความสดใหม่คือหัวใจของอาหารที่ดี เราคือบริษัท Ruxchai ห้องเย็นจำกัด เราพร้อมจะเก็บความสดใหม่ของอาหาร ด้วยห้องเย็นที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยที่สุด เราใช้เทคโนโลยี เอ เอส อาร์ เอส ในการบริหารจัดการห้องเย็น และระบบคลังสินค้าที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ด้วยความแม่นยำในการจัดการสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ เรามีทีมงานมืออาชีพ ที่พร้อมดูแลความสดใหม่ของอาหารทุกชนิด และพร้อมส่งมอบความสดใหม่ของอาหารที่ดีเพื่อทุกชีวิต ไม่ใช่แค่เมืองไทย แต่เราคือ Ruxchai Cold Storage เราชัวร์เรื่องความสดเพื่อส่งมอบคุณค่าของอาหารที่ดีที่สุดให้คนทั้งโลก
อืม อร่อย
Ruxchai Cold Storage, we are the storage of fresh food for life.